การเรียนรู้ข้อผิดพลาดอันนี้นะคะ บางคนจะคิดว่าเวลาที่เราเจอปัญหา เราคิดว่าเรารู้สึกสูญเสีย ฉันมันโชคร้าย ฉันมันไม่มีใครรัก ฉันมันอาภัพรัก ฉันมันเป็นคนที่ไม่เคยสมหวังกับใครเขาเลย ฉันมันไม่สวยนี่ต้นทุนฉันมันไม่ดี สิ่งเหล่านี้นะคะ ครูอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเรานะ เอาตัวเองนะคะ ไปโฟกัสกับสิ่งนั้นน่ะ เราจะไม่สามารถดึงตัวเอง ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากจุดนั้นได้เลย สิ่งที่มันจะทำให้เราหลุดออกมาจากในความเชื่อที่เราเป็นนะคะ ว่าเราไม่สวยเราไม่ดีต้นทุนเราไม่โอเค มีแต่ความอาภัพรักพวกนี้ค่ะ สิ่งที่จะทำได้เมื่อมีคนบอกลาเราไปนะคะ ให้เรากลับเข้ามานะคะ ทำความเข้าใจกับตัวเอง เรียนรู้ข้อผิดพลาดนั้นว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่เขาบอกเลิกเราไปอ่ะ มันเกิดจากอะไร เอาจริงๆนะคะ ให้เรารู้ไว้เลยว่า ไอ้ข้อผิดพลาดเนี้ยมันเลิก มันเริ่มจากอะไร เพราะตอนเนี้ยเราจำเป็นนะคะ ที่จะต้องปฐมพยาบาลตัวเอง ถ้าเราอยากจะได้ความรักดีๆนะ แล้วเราอยากจะให้แฟนเก่ากลับมา เราต้องกลับเข้ามาดูซิว่าเขาบอกเลิกเราไปเพราะอะไรวะ แล้วที่เขาเซ y กู d บายเราไปมันเกิดจากอะไร ลองกลับเข้ามาคุยกับตัวเอง นั่นก็คือสื่อสารกับตัวเองอะค่ะ ลองกลับเข้ามา list รายการดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ให้เราเหมือนกับเราคุยกับเพื่อนนะคะ อย่างจริงใจเลย อย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง สิ่งเหล่านี้เมื่อเรารู้จุดนะคะ ว่าข้อไหนมันผิดพลาด สิ่งไหนที่มันทำให้ฉันเนี่ย ไม่สามารถที่จะรักษาความรักนี้ได้ มันเกิดจากอะไร เมื่อเรารู้แล้วอะค่ะ มันจะทำให้เราเห็นภาพตัวเอง เพราะว่าถ้าเราเห็นเราในขาว เราก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามก็คือสีดำถูกไหม ถ้าเราเห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นทุกข์ เราก็จะสามารถเชื่อมโยงต่อได้ว่าแล้วอะไรล่ะที่ทำให้ฉันเป็นสุข แล้วถ้าเรารู้ว่าโอเคเขาเลิกกับฉันไป เพราะว่าด้วยความงี่เง่า แล้วไอ้ตรงข้ามกับความงี่เง่าเราต้องมีบุคลิกภาพแบบไหน เราต้องมีนิสัยยังไง เราต้องมีทัศนคติยังไง อันนี้ค่ะมันคือข้อผิดพลาดที่เราได้เรียนรู้ และเมื่อเราได้เรียนรู้สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยเติบโต และแข็งแกร่งมากขึ้นว่า ไอ้ความที่ฉันผิดหวังมาในอดีตนะคะ ฉันได้เหยียบก้าวมันขึ้นมา มันเหมือนกับการที่เราพาตัวเองขึ้นบันไดสูงขึ้นและสูงขึ้น